หมายนี้ผมมาขุดมันครับเพื่อน มันทั้งต้นเลย ถอนมันขึ้นทั้งต้นเลย มาถอนมันวันนี้ ยังไม่เคยมาเลยบอกว่าอะไรนะ
ต่อเยอะ
ต่อเยอะอืม มาถึงแล้วครับห้วยสมงเนี่ยเห็นไหม ต่อ อย่างมันเลย ทุกคันก่อน เห็นไหม
โอ้โอเค
โอ้มันมาก มันไปเยอะ ทุกคันก่อนทุกคันก่อน สระอา นี่นี่ดูคันดูคันก่อน
ปลาอยู่ไหมพี่
ไม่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 ได้ติดตา <laughs> ติดตัว โอ้ใหญ่มากเลยถ้าแบบสิบโลแล้วเนี่ย ประมาณสิบโลครับได้มาแล้ว สิบโล สิบโลอัพ นี่ สิบโลอัพเลย ตกเอามัน เนี่ยที่ที่ที่มาของคำว่าตกเอามันใช่ไหม เนี่ยตกเอามัน มันมาก เดี๋ยวถ้าเบ็ดเบ็ดผมถ้าผมใส่ตัวเล็ก ตัวเล็กแล้วถ้าอะไรเล็กกว่าเบอร์ห้าง้างหมด ใส่คินุ
คืนนี้พี่กับหวนมาฝั่งนี้เลยถ้างั้นอ่ะ
ต้องอย่างนั้นแหละครับกลางคืนไม่ได้หรอกฝั่งเนี้ย
พี่พี่หวนไปสองคันพอเฝ้าทุ่น
นี่นั่นไงนั่นไงนั่นไง อยู่ไหมอยู่ไหม
มันน้อย
อ๋อตะโกกไอ้กระมังใช่ไหมเนี่ย ตะโกกลากแวดแวด